พี่น้องที่รัก การหย่าร้าง เป็นปัญหาที่ไม่เคยจางหายไปจากสังคมมนุษย์ ไม่ว่าจะยุคใดหรือสมัยใด พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่ง อังกฤษ เป็นกษัตริย์ที่แต่งงานหลายครั้ง และก็มีภรรยาหลายคน เมื่อได้รับการตำหนิจากสันตสำนัก พระองค์ได้แยกตัวเองออกจากพระศาสนจักรคาทอลิกของเรา และก็ตั้งพระศาสนาจักรแองกลิกันขึ้น เอลิซาเบธเทเลอร์ ผู้แสดงนำในเรื่องคลีโอพัตราผู้โด่งดัง เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีสามีหลายคน หนึ่งในนั้นเธอแต่งงานด้วยถึงสองครั้ง ดาราฮอลลีวูดหลายคน ประกาศแต่งงานครั้งแล้วครั้งเล่า บางคนเป็นครั้งที่สอง บางคนเป็นครั้งที่สามหรือแม้แต่เป็นครั้งที่สี่แล้ว ปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มี สถิติการหย่าร้างสูงสุด กล่าวคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่สมรสชาวอเมริกันเนี่ย จบลงด้วยการหย่าร้าง ประเทศไทยของเราก็ ไม่ได้น้อยหน้า แม้ว่าปัจจุบันจะอยู่ในอันดับ ยี่สิบ ต้นๆของโลก แต่สถิติการหย่าร้างในประเทศของเรา นับวันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จากสถิติล่าสุดของ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะพบว่า หนึ่งในสี่ คู่สมรสชาวไทยนะ จบลงด้วยการหย่าร้าง จากสถิติ ดังกล่าวในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าการแต่งงานไม่ได้ถูกถือว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ข้อผูกมัด ที่ ดำรงอยู่ตลอดชีวิตของคู่สมรสอีกต่อไป จริงอยู่การหย่าร้างไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่เป็นปัญหาที่ได้เกิดขึ้น ในสังคมมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว ในสมัยของพระเยซูเจ้า ปัญหานี้ได้รับการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง แม้ว่า กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่จุดยืนของ พระเยซูเจ้า และก็ของพระศาสนาจักรของเราเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังคง เหมือนเดิม และก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดังที่เราทราบในพระวรสารวันนี้ ชาวฟาริสีบางคนทูลถามพระเยซูเจ้า โดยหวังที่จะจับผิดพระองค์ว่า เป็นการถูกต้องหรือไม่ ที่ชายจะหย่ากับภรรยา เกิดอะไรขึ้นในขณะนั้น ทำไมคำถามนี้ จึงเป็นเหมือนกับ กับดักเพื่อจับผิดพระเยซูเจ้า แน่นอนชาวฟาริสี ไม่เคยสงสัยในเรื่องความถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง ของการหย่าร้างในสมัยนั้น เพราะกฎหมายของโมเสสเนี่ย ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ชายใดแต่งงานกับหญิงคนหนึ่ง และมีเพศสัมพันธ์กับนางแล้ว แต่ต่อมาไม่พอใจที่จะอยู่กับนางเพราะ พบว่านางมีข้อบกพร่องน่าละอาย เขาจะต้องเขียนหนังสือหย่าให้นาง แล้วให้นางไปจากบ้าน ถ้านางออกจากบ้านของเขาไปแล้ว นางสามารถแต่งงานกับชายอีกคนหนึ่งได้ ประเด็นเดียวที่ยังถกเถียงกัน ในระหว่างชาวฟาริสี ในสมัยนั้นคือ อะไรคือความหมายที่แท้จริง ของคำว่า ข้อบกพร่องน่าละอาย ที่สามีพบในตัวภรรยาของเขา เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการหย่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บางกลุ่มเนี่ยบอกว่าคำนี้หมายถึง เรื่อง ที่เป็นที่สะดุด เกี่ยวกับเช่น การผิดประเวณีเท่านั้น บางกลุ่มเนี่ยบอกว่าคำนี้หมายถึง เรื่องไม่พอใจอะไรก็ได้ แม้แต่ทำอาหารไม่อร่อย ก็ถือว่าเป็นข้ออ้างได้ บางกลุ่ม ยังบอกอีกว่า ภรรยาไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรผิดเป็นพิเศษ เพียงแค่สามีไม่มีความพิศวาส ในตัวนางอีกต่อไป ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่เพียงพอ สำหรับการหย่าร้างแล้ว นี่เป็นกับดัก เพราะถ้าพระเยซูเจ้าทรงเห็นด้วย กับแนวความคิดของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย พระองค์จะต้องถูกอีกสองกลุ่มเนี่ย ต่อต้านทันที คำตอบที่พระเยซูเจ้าทรงให้ ไม่ได้อิงอยู่กับกฎหมาย ที่ระบุไว้ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ แต่อิงอยู่กับ พระประสงค์และก็แผนการดั้งเดิมของพระเจ้า ที่ได้รับการเผยแสดงไว้ในหนังสือปฐมกาล ซึ่งเราเพิ่งได้ฟังในบทอ่านแรกวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่า เมื่อแรกสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง ดังนั้นชายจะละบิดามารดาไปผูกพันกับภรรยาของตน และชายหญิงจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนี้ เขาจึงไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงรวมกันไว้ มนุษย์ อย่าได้แยกเลย สำหรับพระเยซูเจ้า ตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง เพื่ออยู่ด้วยกัน และก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเราพิจารณาดูดีๆเนี่ยคำตอบของพระเยซูเจ้า เน้นสองประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ ประเด็นแรกพระองค์ทรงปฏิบัติต่อผู้หญิงเนี่ย ในฐานะ บุคคลหนึ่ง เราต้องเข้าใจว่าชาวยิวในสมัยโบราณเนี่ยมองผู้หญิง เป็นเหมือนกับทรัพย์สมบัติของผู้ชาย ซึ่งเขาสามารถใช้ ได้ตามความพอใจ ปกติแล้วกฎหมายของชาวยิว อนุญาตให้สามีเท่านั้น มีสิทธิ์ ที่จะหย่าร้างภรรยาได้ ส่วนส่วนภรรยาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะหย่าร้างสามีได้เลย แต่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอก อย่างชัดเจนว่า ถ้าหญิงคนหนึ่ง หย่ากับสามี นั่นคือมีสิทธิ์ที่จะหย่ากับสามี ไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ก็ทำผิดประเวณี ด้วยเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดว่าพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงให้เกียรติ ผู้หญิง และก็ยอมรับผู้หญิงเป็นบุคคลตามกฎหมาย และก็มีความเสมอภาคกับผู้ชาย ประเด็นที่สองพระเยซูเจ้าทรงเน้นหลักศีลธรรม มากกว่า ตัวบทกฎหมาย ของบ้านเมืองในสมัยนั้น ที่ถูกกำหนดขึ้นเพราะใจดื้อกระด้างของชาวยิว พวกเขาถามพระองค์ว่าการหย่าร้างสามารถ ทำได้หรือไม่ พระองค์ทรงตอบว่า ตามพระประสงค์ และก็แผนการของพระเจ้า สำหรับสามีและก็ภรรยาแล้ว การหย่าร้างไม่สามารถทำได้ พวกเขา ถามพระองค์เกี่ยวกับจุดยืนของกฎหมายบ้านเมืองในตอนนั้น พระองค์ทรงบอกพวกเขา เกี่ยวกับจุดยืนของพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา พี่น้องที่รัก เราต้องยอมรับความจริงที่ว่า ปัจจุบันนี้ในแทบทุกประเทศ สถาบันครอบครัว กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์ สถิติการหย่าร้างของคู่สมรสเนี่ย พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ในแวดวงคาทอลิกของเรา สมัยก่อนเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว การหย่าร้างถือว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย แต่ปัจจุบันนี้ ดูเหมือนว่าการหย่าร้างเป็นทางเลือก ที่อยู่ต้นๆเสียด้วยซ้ำไป การหย่าร้างจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าละอาย เหมือนสมัยก่อนอีกต่อไป ในฐานะศิษย์ของพระเยซูเจ้า เราควรที่จะยอมรับสิ่งที่คนทั่วไป ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และก็นิยมทำกันว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แน่นอนไม่ สิ่งหนึ่งที่เราควรจำไว้เสมอ ก็คือ ไม่มีคำว่าการหย่าร้าง ในพจนานุกรมของพระเจ้า สำหรับคริสตชนที่แต่งงานอย่างถูกต้อง พระศาสนจักรอนุญาตให้บางคน แต่งงานใหม่ได้ เฉพาะ ในกรณี ที่พิสูจน์ได้ว่าการแต่งงานของเขาที่ผ่านมา ไม่ถูกต้อง หรือเป็นโมฆะเท่านั้น เขาอาจจะแต่งงานเพราะว่าอายุยังไม่ถึง ตามกฎเกณฑ์ของพระศาสนาจักร หรือว่าแต่งงานเพราะว่าถูกบังคับ อาจจะโดยทางใดทางหนึ่งก็ได้ เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่ทำให้พระศาสนาจักรของเราเนี่ย ไม่อนุญาตให้มีการหย่าร้างก็คือ การหย่าร้างแบบคริสตชนเนี่ย เป็นการแสดงออกแบบมนุษย์ ของความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราผู้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นรูปแบบของความรักของพระเยซูเจ้าที่มีต่อพระศาสนาจักร ผู้ซึ่งเป็นเจ้าสาวของพระองค์ ความรักที่พระเจ้า ทรงมีต่อเรา และก็ความรักที่พระคริสต์เจ้าทรงมีต่อพระศาสนาจักรเจ้าสาวของพระองค์เนี่ยเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นความรักที่สามี และภรรยามีต่อกัน จึงต้องเป็นความรัก ที่ปราศจากเงื่อนไข และก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าพวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค และก็ปัญหามากมาย ในชีวิตก็ตาม ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน